รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็ก ผลิตขึ้นสำหรับผู้ชมในวัย หกถึงสิบสอง ปี
เย่
นั่งเล่นอะไรอยู่เนี่ยฮะพี่เพิร์ด
ลูกโป่งครับน้องพอด
โอ้ยรู้แล้วลูกโป่งนี่นี่รู้ไหมเนี่ยฮะนี่มันเทศกาลอะไรตอนเนี้ย
<laughs> อ้าวแล้วครับ โอลิมปิกครับเทศกาลของการกีฬา
ถูกต้องครับเราได้นั่งเชียร์กีฬากันอย่างเมามัน
เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่ครับ
เอ้าก็ใช่สิครับรู้แล้วจะเท่ทำไมอ่ะ
นั่นสิครับน้องพอด
นอกจากไม่ใช่โอลิมปิกนะมันมีเทศกาลอะไรอื่นอีกของไทยอ่ะ
อ๋อเทศกาลของไทยนะครับช่วงนี้นะครับก็เข้าใกล้วันวิทยาศาสตร์ไทยแล้วนะครับ
ถูกต้องครับเฮ้ยไม่ใช่
อ่า เฮ้ยไม่ใช่เทศกาลวันแม่วันแม่
อ๋อวันแม่ใช่ครับวันแม่จริงด้วย
ใช่แม่ วันแม่
โอ้
โอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราทักทายเมื่อก่อนดีกว่านะครับน้องพอสก่อนจะเถียงว่าวันนี้เป็นวันอะไรกันแน่นะครับ
อ่ะวันแม่
สวัสดีครับขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
Little Cook กุ๊กตัวน้อยรายการทำอาหาร
Little Cook กุ๊กตัวน้อย ที่ให้มากกว่าความอร่อยครับ
ที่ให้มากกว่าความอร่อยครับ
นี่จะว่าไปที่นี่ก็ใกล้วันแม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะ
นี่แต่ละคนมีของขวัญให้คุณแม่ยัง
ยังไม่มีครับเพราะก็เลยจะมาบอกพี่เพิร์ดครับว่าตอนเนี้ย
ว่า
พอถึงวันแม่แล้ว
อ่า
เราจะมาหุ้นเงินกันไหมครับเพื่อซื้อของขวัญวันเกิดให้คุณแม่
อืมหุ้นกับวิกเตอร์ได้ไหมครับสามคนรวมกัน
นั่นมันไม่เกี่ยวนั่นมันแม่ของโฟสไม่ใช่แม่ของเตอร์
เออ คนละแม่กันเออ
อ๋อเหรอครับอ๋อพี่เพิร์ดเห็นด้วยกับการหุ้นนะครับวิกเตอร์ด้วยนะครับต้องมาหุ้นกันสามคน
ไม่นะ
หุ้นสามคนทำเราแม่เรา
ไม่ใช่
อ๋อคือพี่เบิร์ดเห็นด้วยกับไอเดียหุ้นครับแต่ว่าพี่เบิร์ดไม่หุ้นกับน้องพอสแล้วกันนะครับ
อ้าวทำไมอ่ะพี่เพิร์ด
เพราะพี่เบิร์ดซื้อไปแล้วครับ
อ้าวโหแล้วก็ไม่บอกตั้งแต่แรกโอ้ยแล้ววิกเตอร์เรามาหุ้นกันไหม
ไม่เราก็ต้องซื้อให้แม่เราเหมือนกัน
ก็ซื้อให้แม่เราแล้วก็แม่เตอร์
ไม่ใช
นี่
่
ด้วย
เอางี้ดีกว่าครับทั้งสองคนเดี๋ยวเพิ่งเถียงกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยเอาเมนูนี้ไปให้คุณแม่ไหมครับ
อ่าหลักแหลมหลักแหลม
อ่า
อ่าใช่ครับถ้างั้นเดี๋ยวเราไปทำอาหารเลยไหมครับ
ไปกันเลยครับไปดูกันเล
อ่าไปกันเลย
ย
คำถามประจำสัปดาห์นี้มีอยู่ว่า เพื่อนๆที่ทราบคำตอบแล้วสามารถตอบคำถามได้ทาง Facebook slash Little Cook Thailand พร้อมลุ้นรับรางวัลจาก Tasty Choice Tuna for Kids ส่วนรายชื่อผู้โชคดีสัปดาห์ที่แล้ว สามารถดูและติดต่อได้ทาง Facebook slash Little Cook Thailand ได้เช่นกันครับ ช่วงห้องครัวตัวน้อย
อยู่กับพวกเรานะครับในช่วงห้องครัวตัวน้อยครับ อ้าวทำไมดราม่ากันอย่างนั้นโอ้ยเอาเอาแล้วก็คุณครูที่อยู่กับพวกเราในวันนี้นะครับก็คือเชฟปลานั่นเองสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยเป็นไรครับมอส
รถ อ่ะ
เป็นไรครับ มาดูทำหน้าเข้า
ยังไม่มีของขวัญให้คุณแม่เลยอ่ะ ตังค์ก็ไม่มีหนี
เอาว่าน้องพอสลองฟังชื่อเมนูก่อนไหมครับเผื่อแบบว่าจะทำให้น้องพอสดีขึ้นไงฮะ
เมนูอะไรก็ไม่สนเลยนั่น
วิกเตอร์บอกชื่อเมนูพร้อมกันครับ
เค้กมาลัยวันแม่ครับ
เฮ้
อะไรนะพูดอีกทีสิ
เค้กมาลัยวันแม่ครับ
พูดอีกทีพูดอีกที
เค้กอะไรวันแม่
อ่า
เออ
อ่า โอเคงั้นเราไปทำกันเลยดีกว่าครับ
อ๋อโอเคครับถ้าเกิดน้องพอสพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูวัตถุดิบสำหรับเมนูเค้กมาลัยวันแม่พร้อมๆกันเลยครับไปกันเลย อ่าตอนนี้นะครับพวกเราก็ได้รู้วัตถุดิบสำหรับเมนูนี้กันเรียบร้อยแล้วนะครับ
ถูกต้องครับ
งั้นเดี๋ยวเริ่มลงมือทำขั้นตอนได้เลยครับเชฟลา
อ่าครับมา
ค่ะ วันนี้เราจะมาทำเค้กวันแม่กันนะคะแต่งเป็นพวงมาลัยนะคะ
ครับ อ่า
ครับผม
แล้วก็เนื้อเค้กวันนี้ที่เราทำก็คือใช้วิธีการผสมแบบชิฟฟ่อนเค้กค่ะ
อ่าผมชิฟฟ่อนเค้กครับ
ก็ต้องทำไข่ต่อไข่แล้วก็
ค่ะ ใช่ใช้
แยกไข่
แยกไข่
วิธีการแยกไข่
ก่อนโอเคอ่ะ
ได้ครับมา
ใช่ค่ะ
อ่ะ
เริ่มจากแยกไข่แดงไข่ขาวเลยนะคะ
สบายมาก
สี่ฟองค่ะ
ได้ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็คือมาเริ่มร่อนแป้งเลยนะคะ
โอเค
อ่า แล้วก็ตามด้วยผงฟู แล้วก็เกลือค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วเรามาผสมส่วนของไข่แดงนะคะ
อ่าครับ
ค่ะ เริ่มจากไข่แดงนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันพืชนมข้นหวานนมสดค่ะ
อ่าน้ำมันพืชครับ ครับ
แล้วก็วานิลาค่ะ
ครับ กลิ่นวานิลาครับ
ค่ะ ก็ใช้ตะกร้อมือค่ะ
ครับ
คนส่วนผสมให้ไข่ ให้ส่วนผสมของไข่แดงเข้ากันนะคะ จากนั้นก็เติมน้ำตาลทรายลงมาค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ
ให้เข้ากัน
คนให้ส่วนของไข่สีอ่อนลงค่ะ
ครับผม อันนี้เราใช้เครื่องตีตีได้ไหมครับ
อ่า ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ค่ะ ใช้ตะกร้อมือก็พอค่ะ
เอาตีแค่แป๊บเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็
เสียแหละถ้าเทลงไป
เมื่อกี้เราร่อนรวมกันแล้วนะคะก็เท
ลงไปน้ำ
ครับ
ใส่ตรงกลางเลยนะคะ อ่า ใช้ตะกร้อมือผสมรวมกันเลยค่ะ เวลาผสมผสมจากข้างในก่อนนะคะ
ครับเพื่อเพื่ออะไรครับ
เราค่อยดึงแป้งเข้ามา ไม่งั้นแป้งจะรวมตัวกันเป็นก้อนเร็วเกินไปค่ะ
อ๋อแล้วเขาก็จะแข็งเหรอครับหรือว่ายังไง
แป้งจะเข้ามา
ใช่ใช่ค่ะ พอเหลือน้อยๆเราก็สามารถที่จะคนเข้าด้วยกันได้
ครับผม
ค่ะ ส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะ จะได้ส่วนผสมของไข่ แดง
อ๋อ
เนียนแบบนี้ค่ะ
อ่าครับ
แล้วเราก็จะพักเอาไว้นะคะ
โอเค
แล้วก็มาตีส่วนเมอแรงค่ะ
ครับ ได้ครับ
ค่ะ ก็คือมีไข่ขาวที่เราแยกไว้เมื่อกี้นะคะ
ไข่ขาวที่แยกไว้จากไข่แดง
ใช่ค่ะ แล้วก็ cream of tartar ค่ะ
ครับทาท่าโอเคเดี๋ยวใส่ไข่ขาวก่อน
ค่ะเติมไข่ลงไปเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ ตามด้วย cream of tartar นะคะ
ครับ
แล้วก็ เปิดเครื่องค่ะ ด้วยความเร็วสูงสุด
ครับ
ค่ะ
ครับนี่คือได้ยังครับแบบนี้
ค่ะ ได้แล้วค่ะ เริ่มตั้งยอดแล้วนะคะเริ่มเห็นลายตะกร้อแล้ว
อ่าครับ
ปิดเครื่องได้เลยค่ะ
อ่าครับ
โอเค อ่า
อ่าครับ
เช็คยอดดูเหมือนเดิมนะคะ
โอ้โห
ตั้งยอดแบบนี้
โอเคครับได้แล้ว
ค่ะ ก็ได้แล้ว เสร็จแล้วนำส่วนของเมอแรงนะคะ
ครับ
ค่ะ
มาตะล่อมรวมกันเนาะ
ตะล่อมค่ะรวมกันกับส่วน
มาตะล่อมกันครับสองอย่าง
มาการอน
มาตะล่อมรวมกับส่วนของอะไรคะ ไข่แดง ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ เทใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ ส่วนพิมพ์ที่เราเตรียมก็คือตัดกระดาษไข
อ่า
อยู่ข้างล่างนะคะ แล้วก็ทาเนยขาวลงไปค่ะ
ครับ
เทส่วนผสมลงไป สามส่วนสี่ ของพิมพ์ค่ะ
อ่าครับ ถ้าเราไม่มีกระดาษไขให้เราใช้ตัวอย่างอื่นแทนได้ไหม
ทาเนยขาวแล้วก็โรยผงแป้งลงไป แล้วก็เคาะออกค่ะ
อ๋อครับเราใช้เป็นฟอยล์เป็นอะไรอย่างงี้ไม่ได้
ฟอยล์ไม่ได้ค่ะ
อ่าครับ
ค่ะ เสร็จแล้วก็อบไฟที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีค่ะ
โอเคครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศา ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันแน่นอนแต่ว่าตอนนี้นะครับเราคงต้องพักการทำอาหารไว้สักครู่หนึ่งก่อนนะครับเพราะว่าน้องสาวคนสวยของเพิร์ทเนี่ยรอพวกเราทุกคนอยู่แล้วนะครับในช่วงอาเซียนยัมมี่
อาเซียนยัม
ช่วงอาเซียนยัมมี่
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงอาเซียนยัมมี่กับน้องเบลกัญญาณัทค่ะ อาเซียนยัมมี่ในวันนี้ น้องเบลจะพาเพื่อนๆ ไปรู้จักกับอาหารเมียนมาที่ไม่ได้มีที่กำเนิดมาจากประเทศเมียนมานั่นเองค่ะ เอ๊ะพูดแล้วชักงง ถ้าเพื่อนๆสงสัยแล้วว่าคือเมนูอะไรนั้น เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เมนูที่น้องเบลกำลังพูดถึงนี้ มีชื่อว่าเหนอลุง หรือเรียกอีกอย่างว่า หมูปั้นทอดไทยใหญ่ค่ะ เหนอลุงเป็นอาหารพม่าที่มีต้นกำเนิดมาจากชาวไทยใหญ่ วิธีทำก็ทำไม่ยาก นำหมูสับมาคลุกเคล้ากับเครื่องเทศ หอมแดง มะเขือเทศ ยอดฝรั่ง กระเทียม และขิง ที่ซอยจนละเอียด ปรุงรสเค็มด้วยเกลือ จากนั้นก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆ แล้วนำไปทอดในไฟปานกลาง จนหมูสุก เท่านี้ก็ได้เหนอลุงแสนอร่อยแล้วล่ะค่ะ ว้าว เห็นหมูเป็นก้อนๆแบบนี้ ท้องน้องเบลร้องขึ้นมาเลยนะคะเนี่ย และก่อนที่จะลากันไปในวันนี้ น้องเบลก็มีคำศัพท์จากประเทศเมียนมามาฝากกันค่ะ นี่คำศัพท์ภาษาเมียนมาในวันนี้ น้องเบลขอเสนอคำว่า งาดเด ซึ่งแปลว่าเค็มนั่นเองค่ะ ทบทวนกันอีกครั้งนะคะ งาดเด เค็มค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของช่วงอาเซียนยัมมี่กับน้องเบลกัญญาณัทแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
กลับมาพบกับพวกเรานะครับในช่วงห้องครัวตัวน้อยในช่วงที่สองครับอ่าหลังจากเราเอาเค้กออกมาจากเตาอบนะครับ
ห้องครัวตัวน้อยในช่วงที่สองครับ
ก็หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนี่
ครับนี่คือเค้กที่หน้าตาที่ออกมาจากเอาตบเรียบร้อยแล้วนะ
ค่ะ
เตาอบครับน้องมอสโอเคเดี๋ยวเราทำขั้น
ครับเตาอบ
ค่ะ
ตอนต่อไปเลยครับเชฟ
ค่ะขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะมาเตรียมตัวปาดวิปปิ้งครีมนะคะก็คือวันนี้เราใช้
ครับ
non dairy นะคะ
อ่าครับแบบ
ไม่ต้องแล้วก็มีความหวานเรียบร้อยแล้วใช่ค่ะ
มีน้ำตาลแล้วครับ
ก็เทใส่โถผสมได้เลยค่ะ
ปึ๊บกดลงไปโอเคครับ
ใช่ค่ะ ใช้ความเร็วสูงสุดตีผสมค่ะ
สูงสุดเลย เฮ้ยไม่ใช่สิ
สี่ประมาณ สี่ถึงเจ็ด นาทีค่ะ ปานกลางก่อนก็ได้ค่ะ
กดตรงนี้โอเคครับประมาณสี่ถึงเจ็ดนาทีนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ให้เขาขึ้นฟูตั้งยอดได้นะคะ แล้วก็นำมาปาดตัวเนื้อเค้กของเรานะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาแต่งตัวเค้กพวงมาลัยวันแม่กันนะคะ
อ่าครับอันนี้เราเริ่มเห็นลายตะกร้อแล้วครับนี่คือได้ยัง
ใช่ค่ะ ส่วนผสมเริ่มตั้งยอดแล้วนะคะใช้ได้แล้วค่ะ
ครับแล้วก็ได้เลย
ค่ะ ปิดเครื่องเลยค่ะ
อ่าครับปึ๊บโอเค
ค่ะ เสร็จแล้วได้วิปปิ้งครีมแล้ว แล้วก็มีเนื้อเค้กแล้ว เดี๋ยวเราเริ่มสไลด์เหมือนเดิมค่ะ ใส่ครีมตรงกลางเหมือนเดิมนะคะ สไลด์จากกึ่งกลางของตัวเนื้อเค้กนะคะ
อ่าครับใช้ตรงกลาง
เสร็จแล้วเราจะทำเป็นตัว ตัวเนื้อเค้กด้านข้างเป็นสีฟ้าอ่อนๆนะคะ
ครับ
คืออันนี้เนาะ
ใช่ค่ะ งั้นเราใช้ตัวบัตเตอร์ครีมนะคะ ผสมสีฟ้าเล็กน้อยค่ะ
อาครับ
เดี๋ยวเราจะปาดทับลงไปรอบๆนะคะ เดี๋ยวเราจะปาดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนเรียบ
ครับ
เนียนทั้งก้อนเลย ใช่ค่ะ
อาครับรวมถึงด้านบนด้วยไหมครับหรือว่าแค่ด้านข้าง
ค่ะ ใช้ข้างบนด้วยค่ะ
โอเคด้านบนด้วยนะครับอาครับโอ้โฮก็เริ่มเนียนแล้วเนาะ
เริ่มเนียนแล้ว
ค่ะ
โอเค
ค่ะเรียบร้อยนะคะ
ครับ
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาขึ้นโครงตัวพวงมาลัยกันนะคะ
ครับ
หัวใหญ่มากเลย
ใช้หัวกลม เราที่เบอร์ใหญ่สุดนะคะที่มีอยู่นะคะ
ครับ
แล้วก็ วาดเป็นวงกลมเลยนะคะ
อ๋อเป็นพวงมาลัยต้องเป็นวงกลม
อันนี้คือใหญ่สุดไม่มีมากกว่านี้แล้วอะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ รอบๆเลยนะคะ อ่า เสร็จแล้วก็ทำตรงส่วนที่เราจะทำดอกไม้ลงมาตรงนี้นะคะ
ครับ
มาทำกุหลาบกันต่อนะคะ
อาครับ
ค่ะ เริ่มจากตั้งฐานนะคะ แล้วก็ขึ้นกลีบเลยค่ะ
โอ้ ไอ้แง่งอันนี้นี่คือสำหรับทำดอกกุหลาบโดยเฉพาะเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วจะเอาออกไหมครับ หรือว่าเสร็จแล้วก็วางไว้เลยปักลงไป
เดี๋ยวเราใช้กรรไกรตัดแล้วก็วางค่ะ
อ๋อใช้กรรไกรนี่ตัด
ใช่ค่ะ กรรไกรตัด แล้วก็วางแบบนี้ค่ะ
อ๋
โอ้โห
อุ้ย
อ
อ๋อโอเคสวยงามสวยงามอยู่
ค่ะ โอเคค่ะ ส่วนด้านบนนะคะ เดี๋ยวเราจะบีบครีมสีขาวเพิ่มลงไปให้เขาเป็นทรงกลมๆนะคะให้มากกว่าเดิมนะคะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวกลับมาดูกันนะคะ
อ่า โอเคครับอ่าครับ
ค่ะ
อ๋อ อ๋อนี่เราเติมเรื่อยๆใช่ไหมคะมันแบบว่าฟูขึ้นมา
ใช่ค่ะ
เขาก้อนใหญ่ขึ้น
ฟอง
ให้เขาเป็นทรงกลมๆนะคะ
ครับ
ใกล้เสร็จแล้ว ความหวังอยู่ไม่ไกลจะได้กินแล้วแหละ
ไหนพ่อว่าจะเก็บไว้ให้คุณแม่ครับ
อ๋อเออใช่ก็เดี๋ยวค่อยทำใหม่ไงกินแล้วก็ไปทำเออ
เสร็จยังครับ เย้
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะเมนูนี้เมนู
เค้กมาลัยวันแม่
เย้
อ่ะเดี๋ยวเราเอาให้เพื่อนดูชัดๆดีกว่านะครับว่าน่าทานขนาดไหนนะครับพี่เลย เรียบร้อยนะครับสำหรับเค้กมาลัยวันแม่นั่นเอง
เอาง่ายๆเคลียร์นะชิ้นนี้พอดขอไม่ใช่ขอชิมหน่อยดิชิมไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวพอจะต้องเอาไปให้แม่ไง
เดี๋ยว เดี๋ยวเราพี่เบิร์ดก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าน้องพอสจะต้องมามุกนี้นะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาขอบคุณครูก่อนดีกว่านะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเชฟปลามากๆเลยนะครับที่มาสอนเราทำเมนูน่าทานแบบนี้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับและสำหรับตอนนี้นะครับความรู้รอบครัวดีๆก็รอพวกเราอยู่แล้วนะครับในช่วง Cooking Tips ไม่ได้พี่เตอร์อย่าพึ่งใจเย็นเฮ้ยเฮ้ย
Cooking Tips พี่เบิร์ดขอนะครับพอส
ช่วง Cooking Tips คุณแม่ครับพอดหากล่องดินสอไม่เจอเลย เอ้ยก็อยู่ตรงนั้นไงลูก คุณแม่ครับ เห็นหนังสือเรียนเพิร์ดไหมครับ อ๋ออยู่ข้างๆทีวีไงจ๊ะ คุณแม่ครับพอทำกล่องดินสอหายขอเงินไปซื้อใหม่ได้ไหมครับ คุณแม่ครับ เพิร์ดหาไม่เจอเลยอะครับ เด็กๆจ๊ะวันนี้แม่รู้สึกไม่ค่อยสบาย เด็กๆดูแลตัวเองกันก่อนนะ คุณแม่ไม่สบายเหรอครับ เป็นอะไรมากไหมครับเนี่ยไม่เป็นไรมากหรอกจ้ะแม่แค่ท้องอืดนิดหน่อยนะพี่เพิร์ดพี่เพิร์ดไปทำน้ำขิงแก้ท้องอืดให้คุณแม่กินเถอะนะ อ๋อได้ได้เดี๋ยวพี่ต้มน้ำนะแล้วพอสก็ไปปอกขิงนะโอ้ยพี่เพิร์ดทำงานยากเชียวนะเฮ้ยต้มน้ำเนี่ยนะยากจริงๆนะพอสพี่บอกเลย เฮ้ย พอสพี่ฝากน้ำที่ต้มไว้แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพี่มา เฮ้ยทำไมแง่งขิงมันเยอะอย่างนี้เนี่ย อ้าย
เฮ้ยเป็นอะไรพอสอ๋อ
โอ้ยโดนมีดปอกเปลือกขิงบาดอะพี่พลอุ้ย
อ้าวโอ้ โหย แล้วใครเขาใช้มีดปอกเปลือกขิงกันล่ะเนี่ย
โอ้ ย โอ้ ยเดี๋ยวซี่ทำแผลให้พอสก่อนดิโอ้ยอ๋อ
เอาไหนไหนดูสิโหยพี่นึกว่ารอยแมวข่วนนะเนี่ย
อ่ะ เอ้ยก็มีดมันบาดเพราะเลยตกใจไว้ก่อนนี่พี่พอสอ่ะ
มามาเดี๋ยวพี่ทำให้วิธีปอกเปลือกขิงง่ายๆทำแบบนี้นะให้ใช้ช้อนกินข้าวค่อยๆขูดเปลือกขิงออกแค่นี้ก็จะได้ขิงปอกเปลือกโดยไม่ต้องเสี่ยงกับมีดบาดมือแล้วนะง่ายนิดเดียว อ้าวแล้วจะร้องไห้อีกทำไมล่ะเนี่ย
ก็ก็เผื่อพี่พอจะทำให้พรหมดเลยไง
เฮ้ยงั้นพอสก็เอาน้ำขิงไปให้คุณแม่เลยนะ
โอ้ยโอ้ยพี่พอพอยังเจ็บอยู่เลยนะ
เฮ้ย เคล็ดลับดีๆแบบนี้เพื่อนๆอย่าลืมนำไปใช้กันนะครับ
อ้าวไม่ได้ครับเพราะทำไมนั่งร้องไห้อย่างนี้นะครับนี่เอาเค้กมาลัยไปให้คุณแม่ยังครับ ให้ไปยังครับพอเค้กมาลัยเนี่ย
ให้แล้ว
แล้วเป็นไงบ้างครับร้องไห้ทำไมครับหรือว่าตอนให้เค้กนี่เกิดซึ้งในแบบพระคุณคุณแม่ขึ้นมา
อ้าว ไม่ซึ้งสิครับพอให้น้ำตาไหลเลยอะ
คุณแม่น้ำตาไหล
น้ำตาพ่อนี่แหละ
ทำไมล่ะครับพี่เกอร์พี่เกอร์รู้ไหมครับ
ไม่รู้ครับ แต่ว่าที่รู้เนี่ยพอสเผลอกินไปหมดเลยนะครับ
ก็นั่นน่าจะเป็นสาเหตุแหละครับวิกเตอร์ อ้าวอ้าวไอ้อย่าเพิ่งร้องไห้ครับพอลุกขึ้นมาก่อนนะครับมาบอกลาเพื่อนก่อนดีกว่านะครับ สำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของพวกเราสามคนแล้วนะครับกลับมาเจอ กลับมาเจอกับพวกเราได้ใหม่ในรายการ Little Cook กุ๊กตัวน้อยรายการทำอาหาร
นี่เป็นคนกุ๊กตัวน้อย ที่ให้มาของความอร่อยครับ
กลับมาแล้วเวลาออกอากาศด้านล่างนี้เลยนะครับ
ด้านล่างของพวกเราสองคนเลยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ย สวัสดีครับบ๊ายบายเอาเงินไปซื้อของขวัญให้คุณแม่สิ
สวัสดีครับบ๊ายบาย เอออยากซื้อแต่จะข่าวแล้วแต่ไม่มีเงินน่ะขอยืมตังค์หน่อย
คุณเป็นใครครับเรื่องเงินไม่รู้จักกันไม่เอา
คำถามประจำสัปดาห์นี้มีอยู่ว่า เพื่อนๆที่ทราบคำตอบแล้วสามารถตอบคำถามได้ทาง Facebook slash Little Cook Thailand พร้อมลุ้นรับรางวัลจาก Tasty Choice Tuna for Kids ส่วนรายชื่อผู้โชคดีสัปดาห์ที่แล้ว สามารถดูและติดต่อได้ทาง Facebook slash Little Cook Thailand ได้เช่นกันครับ
อยู่กับพวกเรานะครับในช่วงห้องครัวตัวน้อยครับและวันนี้นะครับคุณครูที่อยู่กับพวกเรานะครับก็คือเชฟปลานั่นเอง
ห้องครัวตัวน้อยครับ เฮ้ยเดี๋ยวพ่อครับผมเดี๋ยว
ลืมนะเศร้า เอาพูดสิเฮ้ย
อะไร
พอพูดพอต้องพูดแบบอ้าวนี่มัน